สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็ รับฟัง LifeStyleByตุ๊ก คลิปนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องของ ธนบัตรละกันนะคะ ธนบัตรที่ใช้หมุนเวียนปัจจุบันนี่แหละนะคะ ไม่มีอะไรเล่าค่ะ ก็เลยเอาเรื่องของธนบัตรมาเล่านะคะ ที่เขารับซื้อแพงๆเพราะอะไรนะคะเนี่ย อันนี้ก็ปกติธรรมดาค่ะเขาไม่ได้รับซื้อแพงเลยนะคะ ก็ฟังก็ฟังให้จบด้วยแล้วกันนะคะ คือบางคนก็นะคะฟังแค่2วินาทีอย่างเงี้ยนะ ฟังไม่จบเราก็จะไม่รู้เรื่องนะคะถ้าคุณไม่มีความโลภ เป็นทุนเดิมนะคะ คุณจะรู้ค่ะแต่ละคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปเนาะในเรื่องของธนบัตรเนี่ย แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย ในเรื่องของธนบัตรเอาจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเนี่ย ปกติธรรมดาค่ะ ใช้ได้ปกติธรรมดาค่ะ ไม่มีอะไรพิเศษ อันนี้คือไม่มีราคานะคะแต่ถ้ามีราคาจะบอกว่าที่เขารับซื้อแพงๆเห็นไหมคะเห็นเลขตรงนี้ไหม เลขตรงนี้นะ แล้วก็เลขตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะถ้าเลขตรงนี้ไม่มี เขารับซื้อแพงค่ะ ถ้าเลขตรงนี้ไม่มีเขารับซื้อแพงค่ะเหมือนกันธนบัตรทุกฉบับเลยนะคะคือถ้าปกติแบบนี้เขาไม่รับซื้อนะคะ ไม่ต้องเดินทางไปค่ะที่เขา ลงคลิปแบบสั้นๆนี่ค่ะก็แค่แบบว่า คอนเทนต์เขาแค่นั้นแหละนะคะไม่ใช่แค่คอนเทนต์ค่ะแต่เขาก็จะพูดไปยาวๆนะคะดูคลิปเขาให้จบนะคะบางทีเขา ก็จะตัดมาลงเฉพาะนะรับซื้อ1 ล้านบาทอะไรทำนองนี้นะซึ่ง มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นกระเหรียญกระสาบแบบนี้นะคะ เหรียญกระสาบต่างๆนานานะคะนี่ เหรียญกระสาบปกติค่ะ ปกติก็คือนะฮะนี่ จะเป็นพระเศียรตรงนะนี่ก็คือพระเศียรตรงนะ พระเศียรตรงนะคะ แล้วที่เขารับซื้อก็คือพระเศียรกลับพระเศียรกลับก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ พระเศียรกลับเนี่ยค่ะ หน้ากับหลังเนี่ยค่ะกลับกันเหมือนกับ เหรียญที่เราใช้ปกติทั่วไปนะคะถ้าเป็นเหรียญพิเศษนะไม่ได้มีราคาแต่ประการใดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณมีคุณก็เก็บไว้เป็นคุณค่าทางใจนะคะจริงๆแล้วมีใครเห็นธนบัตรฉบับละ50 บาทที่ออกมาใหม่บ้างเราก็เห็นแวบๆนะเราว่า มันค่อนข้างที่จะใช้ยากนะ เนี่ยโพลิเมอร์ฉบับละ50 บาทโพลิเมอร์ เราว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ยากเราก็เลย นะเอาไว้นั่นแล้วก็เลยไม่มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ก็จุดเด่นก็จะมีจุดสังเกตอยู่นะในเรื่องของการปลอมแปลงก็จะมีลายน้ำหมึกพิมพ์พิเศษเนี่ยเราชอบ เพราะว่าเขาเปลี่ยนสีได้นะคะนี่ เห็นสีเขาไหม เขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง เวลาพลิกนะคะเขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงสวย นี่คือธนบัตรนะคะธนบัตรโพลิเมอร์แต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้ยากนะคะ ใช้ยากมากเลยนะคะ นี่ถ้าพับก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันก็ค่อนข้างที่จะ ขาดง่ายด้วยนะเนี่ยนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะขาดง่ายด้วยเหมือนกันกับธนบัตร20 บาทเนี่ย เห็นไหมคะ ไม่มีคนเขา มันขาดนะคะ คือถ้านั่นไม่ดีนะมันก็ ขาดนะคะค่อนข้างที่จะใช้ยากเอาง่ายๆว่านะคะบางคนเขาก็ไม่ชอบยิ่งแม่ค้านี่ไม่ชอบใหญ่เลยนะคะเพราะว่า มันทอนยากนะคะค่อนข้างที่จะทอนยากมากเลยเนี่ยนี่ก็จะเป็น นี่เป็นแบบกระดาษนะ เป็นแบบกระดาษที่ใช้ง่ายหน่อยนะคะแต่เป็นแบบโพลิเมอร์นี่ค่อนข้างที่จะใช้ยากนะคะแล้วเรามาคุยกันเรื่องอะไรเรามาคุยกันเรื่องของธนบัตรนี่แหละนะคะที่บอกว่าเขารับซื้อแพงๆอะไรทำนองนี้เหมือนกันครับนี่นะคะเขาแค่ ลงเอาคอนเทนต์เขาเฉยๆนะคะความจริงเขาก็บอกอยู่นะว่า จุดสังเกตในเรื่องของการซื้อราคาแพงๆอาจจะเป็นลายเซ็นตรงนี้อาจจะไม่มีเลขตรงนี้ อาจจะไม่มีเลขตรงนี้หรืออาจจะมีเลขพิเศษอะไรก็ตามแต่นะคะที่เขาเป็น อาจจะเป็นตัวอย่างตรงนี้นะพิมพ์ตัวอย่างติดมาตรงนี้เขาก็จะรับซื้อแพงนะคะนี่คือ ธนบัตรนะคะฉบับละ100 บาทช้างแดงนะคะนี่คือลายน้ำถ้าเป็นลายน้ำกับ ลายน้ำนะคะลายน้ำกลับหัวแบบนี้นะคะ เนี่ยกลับหัวแบบนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ลายน้ำกลับหัวแบบนี้เขาก็จะซื้อแพงนะคะ แต่นี่คือเนี่ยไม่มีอะไรแพงค่ะก็มีนี่แหละเนี่ยฉบับละ100 บาทเนี่ยค่ะเก็บไว้มีคุณค่าทางใจนะคะแล้วเลขตองหน้าตองหลังอะไรทำนองนี้นะคะก็อาจจะมีคนเล่นด้วยนะมีนักสะสมเขาเล่นกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับธนบัตรด้วยนะคะธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งานประมาณนั้นนะแต่นี่คือผ่านการใช้งานแล้วนะเอามาใช้ได้เลยค่ะ อย่าถือไปนะคะอย่าถือไปขายหรือเข้าร้านที่เขารับซื้อนะเขาก็จะตะเพิดคุณออกมานะว่าเขาไม่ได้รับซื้อแบบนี้นะคะ ฟังคลิปก็ ฟังให้มันจบด้วยแล้วกันนะคะเราก็บอกอยู่แล้วเนี่ยสาระดีๆนะคะนำมา ฝากนำมาบอกนำมากล่าวนะคะ มิตรรักนะคะทุกท่านเลยนะคะอย่าเชื่อค่ะที่เขาลงคลิปแบบสั้นๆนะคะขายได้ราคาโน่นนั่นนี่เนี่ยเก็บไว้เป็นคุณค่าทางใจนะคะนี่ก็เก็บไว้เป็นคุณค่าทางใจค่ะแล้วที่เขาออกมาบอกว่าพอลิเมอร์ใหม่เนี่ยนะคะไม่รู้อย่าเพิ่งใช้ค่ะก็รู้ซะถ้างั้นเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะเป็นลายน้ำกลับหัว ตรงนี้นะคะลายน้ำกลับหัวประมาณนั้นนะคะแล้วก็ไม่มีเลขตรงนี้นะคะทุกคนนะอันนี้ก็คือใช้ได้นะคะนี่คือใช้ได้ปกติเลยนะคะก็เป็นธนบัตรไทยปัจจุบันนะคะที่ใช้กระดาษหรือว่าโพลิเมอร์นะคะที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะก็ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมี5ชนิดนะ20 50 100หรือว่า500หรือว่า1,000นะคะซึ่งก็ออกแบบให้มีความทันสมัยแล้วก็ป้องกันการปลอมแปลงได้ดีเยี่ยมด้วยนะคะโดยเฉพาะโพลิเมอร์ที่ทนทานกว่าว่างั้นนะคะทนกว่าไหมแล้วทนไหมล่ะดูแบงค์20สินะคะ ดูแบงค์20สิอันนี้คือแบงค์20โพลิเมอร์นะคะขาดด้วย แต่ถ้าเป็นกระดาษเนี่ยนี่เทียบให้ดูเลยนะคะเป็นกระดาษก็จะเป็นแบบนี้นะปะปะขาดขาดแล้วก็มีในเรื่องของ เห็บขึ้นล่าขึ้นน้ำนะคะเห็นไหม เนี่ยนะคะอันนี้เก่าก็คือเอาไปแลกธนาคารได้นะธนาคารก็รับแลกอยู่นะ ธนาคารก็รับแลกใหม่อยู่นะคะเขาก็จะ ส่งคืนนะคะเพื่อไปทำลายประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะพิมพ์เนี่ยฉบับใหม่ออกมานะคะทดแทนนะคะนี่คือนะคะเรื่องราวเนี่ย ธนบัตรเรื่องราวของธนบัตรหรือว่าเหรียญกษาปณ์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้แหละนะคะมา ให้คุณได้เนี่ยทำความเข้าใจว่าที่นักสะสมเขาออกมา บอกว่ารับซื้อแพงๆเนี่ยนะคะมันเป็นยังไงนะคะมันใช่หรือเปล่าเหมือนกันกับเราลงคลิปไปเหมือนกันนะคะ เนี่ยเหรียญ10ที่ใช้ปัจจุบันราคาเป็นล้านนะคะอย่าเชื่อนะนี่ ราคาเป็นล้านจริงค่ะแต่นี่เห็นไหม เขาก็จะมีความพิเศษของเขานะคะถ้าเขารับซื้อแบบแพงๆนะคะทุกคนนะคะพึงระลึกไว้เสมอนะคะว่าธนบัตรนะคะที่ใช้ปัจจุบันนี้นะคะไม่ได้มีราคาแพงนะก็ใช้ได้ปกตินะคะนอกเหนือจากคุณจะเห็นเลขสวยนะคะแล้วคุณก็เก็บนะคะไว้เพื่อ ดูเพื่อชมนะคะเพื่อความปลาบปลื้มของคุณเองนะคะนี่เราก็เก็บไว้ค่ะนี่เพราะว่าเราชอบตรงนี้ค่ะก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงเนี่ยเห็นไหม สีม่วงสวยมากเลยนะคะ นี่ ธนบัตรแบบพิเศษนะคะโพลิเมอร์ที่เพิ่งออกมาเมื่อปีพฤศจิกาที่ผ่านมานะคะ นะก็เอามานะคะสาระดีๆนะคะมาเล่าให้ชมมาเล่าให้ฟังนะคะเชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะในเรื่องราวของธนบัตรแต่ละชนิดเนี่ยนะคะที่เขาบอกว่ารับซื้อราคาแพงๆนะคะไม่มีหรอกค่ะเราไม่ค่อยเจอนะคะหรือว่าจะเป็น พิมพ์ตัวอย่างตรงนี้นะคะเราไม่เจอหรือว่าจะเป็นไม่มีเลขธนบัตรตรงนี้นะคะเขารับซื้อราคาแพงๆนะเพราะฉะนั้นที่มีอยู่นะคะที่คุณถืออยู่นะคะคุณพลิกดูว่านะคะมันผิดปกติอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ผิดปกติก็คือใช้หนี้ได้ตามกฎหมายเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะกับสาระดีๆนำมาแบ่งปันนะคะเชื่อว่าคุณน่าจะนะคะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าคุณจะใช้ธนบัตรที่คุณมีอยู่หรือว่าจะเก็บสะสมต่อไปนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ